เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ดิจิทัลสไตล์ประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2564 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีก่อนครับว่าจะมีข่าวอะไรที่จะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ สื่อญี่ปุ่นตีข่าวนิชิโนะจ่อได้งานใหม่ทันทีหลังแยกทางกับทางทีมชาติไทย โดยทางโตเกียวสปอร์ตสื่อญี่ปุ่นออกมารายงานมาว่าทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นอาจจะมีการพิจารณาแต่งตั้งโค้ชคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนอาซาโกะทาคากุระกุนซือสาววัย53 ปีที่ไม่สามารถพาทีมประสบความสำเร็จในการคว้าเหรียญกีฬาโอลิมปิกมาครองได้อีกทั้งยังมีกระแสข่าวมาว่ากุนซือรายนี้จะไม่ได้ไปต่อกับทีมชาติญี่ปุ่นทำให้มีการพิจารณาโค้ชคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนกันแล้วซึ่งจะมีการสรุปผลในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งทางโค้ชโชทาชิมะประธานสมาพันธ์ฟุตบอลญี่ปุ่นได้กล่าวมาว่าไปที่ชัดเจนแล้วว่าตำแหน่งปัจจุบันของฟุตบอลหญิงญี่ปุ่นระดับโลกนั้นคืออะไรและสิ่งที่เรานั้นจะเป็นต้องปรับปรุงแก้ไขและก็เติบโตไปในอนาคตก็ต้องเร่งปฏิบัติในการทำงานในอนาคตต่อไปสำหรับการแก้ไขปรับปรุงในครั้งนี้ ขณะเดียวกันภายใต้สถานการณ์เช่นนี้มีเสียงเรียกร้องให้ทางอากิระนิชิโนะกุนซือวัย 66 ปีอดีตโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นและเพิ่งจะแยกทางกับทางทีมชาติไทยเป็นหมาดๆนั้นเข้ามาทำงานในอนาคตเพราะมีประสบการณ์ชั้นยอดมากมายไม่ว่าจะเป็นโค้ชฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นชุด 16 ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกปี 2018 ที่รัสเซียและก็ทีมชาติชุดโอลิมปิกเกมรวมไปถึงการเคยนั่งตำแหน่งประธานเทคนิคฟุตบอลญี่ปุ่นและคุมทัพระดับสโมสรอีกหลายทีมเลยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรเพราะว่าอาจารย์นิชิโนะนั้นเตรียมจะรับงานใหม่แล้ว ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาที่ข่าวต่อมากันดีก่อนครับ มาแล้วนะโกเบควัก200 ล้านคว้าหอกญี่ปุ่นนิวคาสเซิลเข้ามาเสริมทัพ โดยเงินที่ทางชูนิชิสื่อญี่ปุ่นออกมาตีข่าวว่ากองหน้าสโมสรสาริกาดงนิวคาสเซิลดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นอย่างทางโยชิโนริมุโตะวัย 19 ปีเตรียมเปิดตัวกับทางมหาเศรษฐีเจลีก 1 วิเซลโกเบหลังมีรายงานมาว่าผ่านการตรวจร่างกายแล้วคาดกันว่าจะมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการในไม่ช้านี้เพื่อดึงดาวเตะรายนี้มาเสริมทัพเกมรุกแทนเคียวโงะฟุรุฮาชิที่ย้ายไปค้าแข้งในสโมสรเชลติกประเทศสกอตแลนด์ โดยมีรายงานเพิ่มเติมมาว่าสโมสรวิเซลโกเบได้ยื่นข้อเสนอเงินเดือนให้กับทางโยชิโนริมุโตะแข้งวัย 19 ปีเป็นจำนวนเงินกว่า 200 ล้านเยนต่อปีหรือประมาณ 60 ล้านบาทต่อปีไม่รวมออปชั่นอื่นๆนะโดยค่าเฉลี่ยเงินเดือนต่อเดือนของทางมุโตะนี้จะอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านบาทต่อเดือนโดยก่อนหน้านี้ทางสโมสรวิเซลโกเบเล็งจะคว้าเทโรฮิโตะนากากาวะจากทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแต่ถูกปฏิเสธไปจึงเบนเป้าหมายมาคว้าตัวมุโตะแทน สำหรับทางโยชิโนริ มุโตะกองหน้าวัย19ปีรายนี้ ออกจากทางญี่ปุ่นไปค้าแข้งยังยุโรปนะฮะตั้งแต่ปี 2015 ย้ายไปร่วมทีมไมซ์05 จากเยอรมัน จากนั้นก็ย้ายไปค้าแข้งกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดของอังกฤษในปี 2018 ก่อนจะถูกส่งตัวยืมไปให้กับทางสโมสรเออิบาในสเปน และปัจจุบันนี้ก็กลับมาซ้อมปริสั้นกับทางนิวคาสเซิลก่อนจะมีข่าวปล่อยออกมาสู่โกเบในเวลาต่อมานั่นเองครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แฟนบอลเตรียมเฮโค้ชซิโก้คัมแบ็กคุมทีมลงสนาม โดยศึกฟุตบอลวีลีกทางลีกของทางเวียดนามเตรียมคัมแบ็กกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งหลังจากต้องพักเบรกการแข่งขันจากสถานการณ์โควิด -19 หลังสโมสรได้มติข้อสรุปจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้และจะแข่งขันจนจบฤดูกาลในวันที่ 18 มีนาคมซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันวีลีกเตรียมจะเสนอต่อทางสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามหรือว่า VFF ซึ่งนั่นหมายความว่าแฟนบอลไทยจะได้ชมและก็เชียร์โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยพาทีมฮองอัญญาลายลุ้นแชมป์วีลีกลีกสุดของทางเวียดนามเร็วขึ้นโดยสถานการณ์ในเลกแรกโค้ชซิโก้นั้นนำฮองอัญญาลายลงสนามไปแล้ว 12 นัดชนะไป 9 เก็บไปทั้งหมด 29 คะแนน ก็ตามไปเชียร์โค้ชซิโก้กันได้นะครับเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ 5 เหตุผลที่ทางชวัฒน์วีรชาติพร้อมฉายฟอร์มเยี่ยมในซีซั่นใหม่นี้ โดยงานนี้ผม 2 ประตูจากการได้ลงสนามทั้งหมด 4 เกมในศึก AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ชื่อของอินส์ชวัฒน์วีรชาติอดีตกองกลางทีมชาติไทยชุดแชมป์ซีเกม 2017 กลับมาเป็นที่จับตามองกันอีกครั้ง เพราะดูเหมือนว่ากองกลางตัวรุกวัยชาติปีรายนี้จะเป็นที่ชื่นชอบของออเรลิโอ วิทมากุนซือชาวออสเตรเลียวัย 54 ปีไม่น้อยเลยนะเนื่องจากถูกส่งลงสนามถึง 4 เกมด้วยกันโดยแบ่งเป็นตัวจริง 2 นัดและตัวสำรองอีก 2 นัดรวมทั้งหมด 183 นาที เรียกได้ว่าพอๆกับเจ้าของตำแหน่งคนปัจจุบันอย่างทางสุมัญญาปุริสายที่ได้ลงสนามไปแล้ว 5 เกมแบ่งเป็นตัวจริง 2 นัดตัวสำรอง 3 นัดรวมทั้งหมด 196 นาที และซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้มีแนวโน้มมาว่าเจ้าอินชวัฒน์วีรชาติจะกลายเป็นตัวเลือกที่ได้ลงสนามมากยิ่งขึ้นในเกมไทยลีก 2021 หรืออาจจะขยับขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมเลยก็ว่าได้ทำไมชวัฒน์วีรชาติถึงพร้อมแล้วกับตำแหน่งตัวจริงของทาง BG ทำไมถึงมีโอกาสจะเป็นเช่นนั้นเราไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าเริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันฟอร์มดีจากทางศึก ACL นะ การตั้งต้นแต่แรกนะฮะก็คือฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของชวัฒน์วีรชาติในการแข่งขันศึก AFC Champions League 2021 ในครั้งนี้รอบแบ่งกลุ่มเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากระเบิดฟอร์มซัดไปแล้ว 2 ประตูในเกมที่เจอนั้นเอาชนะเวียดเทลแชมป์วีลีกเวียดนามไปทั้ง 2 นัดซึ่งการแปรเปลี่ยนโอกาสจากทางออเรลิโอวิทมาเป็นผลงานที่เตะตาเฮดโค้ชและก็ทีมสตาฟก็ไม่ได้มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องปล่อยให้เขาอยู่แต่ข้างสนามและเชื่อมาว่าในศึกไทยลีกเองก็เช่นเดียวกันเพราะระดับ ACL ยังเล่นได้ดีในไทยลีกเขาคงก็ต้องลงไปวาดลวดลายอย่างแน่นอน ต่อมาข้อที่ 2 ในวันที่ทางสุมัญญาวัยย่าง 35 ปีแล้ว ไม่ปฏิเสธว่าสุมัญญาปุริสายคือกองกลางตัวรุกที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทยในเวลานี้และก็เป็นเจ้าของตำแหน่งผู้เล่นทรงคุณค่าของศึกไทยลีกในปีที่เดอะแรบบิทคือแชมป์ไทยลีกกันอีกด้วย แต่ที่สโมสร BG ปทุมปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกันก็คืออายุอานามของแข้งจอมคลาสสิกจากจังหวัดร้อยเอ็ดรายนี้ มีวัยเกือบจะแตะหลัก 35 ปีแล้วในไม่ช้านี้ก็คือช่วงสิ้นปีนี้ ซึ่งวัยระดับ 35 ปีก็ทำให้การยืนระยะและความเร็วต่างๆนั้นของสุมัญญาคงไม่เหมือนตอนที่เขายังหนุ่มยังแน่นฉะนั้นก็มีโอกาสไม่น้อยที่พื้นที่ของสุมัญญาในบางเกมจะถูกเปิดทางให้กับทางชวัฒน์วีรชาติได้สืบทอดตำแหน่งนี้ต่อจากทางสุมัญญาปุริสายแบบเต็มตัวในสั้นใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ ต่อมาข้อที่ 3 ความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะ รอยยิ้มหลังจากทำประตูได้และก็ passion ที่แสดงออกมาในเกม AFC Champions League ของทางชวัฒน์วีรชาติบ่งบอกว่าเขาเนี่ยอยู่ในเวลาที่มั่นใจอย่างสุดขีดหลังจากได้โอกาสลงสนามและก็ทำผลงานได้ดีโดยยิงประตูในศึก ACL รอบแบ่งกลุ่มเป็นลูกแรกและลูกที่ 2 ในชีวิต แน่นอนครับไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามโดยเฉพาะการเป็นนักกีฬาอาชีพความมั่นใจคือสิ่งสำคัญเป็นอย่างมากที่ช่วยส่งเสริมให้นักเตะสักคนหนึ่งฟอร์มยอดเยี่ยมตลอดทั้งฤดูกาลซึ่งเจ้าอินกำลังมีสิ่งนี้อยู่กับตัวในเวลานี้ ต่อมาข้อที่ 4 ตำแหน่งที่เขาถนัด โดยช่วงก่อนหน้านี้บ่อยครั้งที่ทางชวัฒน์วีรชาติถูกโยกไปเล่นตำแหน่งริมเส้นทั้งในระดับสโมสรและก็ในนามทีมชาติเนื่องจากมีนักเตะที่อยู่ในตัวเลือกตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์ก่อนเขาแต่แท้จริงแล้วตำแหน่งที่จะดึงศักยภาพสูงสุดของเจ้าอินออกมาไปใช้งานได้ดีก็คือตำแหน่งกองกลางตัวรุกอิสระหลังกองหน้า ซึ่งตำแหน่งดังกล่าวใน TBG ปทุมก็คือตำแหน่งของสุมัญญาปุริสายนั่นเองโดยเมื่อช่วงเดือนที่แล้วเจ้าอินได้ลงสนามในเกม AFC Champions League ในตำแหน่งที่เขาถนัดนะและนั่นคือที่มาของผลงาน 2 ประตูจากทั้งหมด 4 เกมและก็มีโอกาสสูงที่เขาจะสานงานต่อในเกมไทยลีกในตำแหน่งตัวดังกล่าวนะฮะอย่างต่อเนื่องเพราะทีม BG ใช้งานริมเส้นเพียงแค่คนเดียวในระบบ 3-5-2 ซึ่งทางชวัฒน์คงจะไม่ถูกโยกไปเล่นตำแหน่งวิงแบ็กเป็นแน่แท้เพราะมีตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเขาอยู่แล้ว และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะผมส่งเสริมการเล่นโดยระดับพระการ โดยลองคิดภาพนักเตะวัยชาปีรายนี้ผ่านการฝึกปรือฟุตบอลจากทีมระดับเจลีกญี่ปุ่นมาแล้วอย่างทางชวัฒน์ ดิรชาติคนนี้ได้ลงสนามตำแหน่งกองกลางตัวรุกแบบที่รายล้อมไปด้วยนักเตะชั้นนำที่ผ่านเวทีระดับสูงมาแล้วทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นธีรศิลป์แดงดาอดีตนักเตะระดับลาลิกาสเปนและก็เจลีกญี่ปุ่นติโก้ลุยซันโตกองหน้าระดับพระการที่เป็นยอดดาวยิงตำนานของไทยลีกรวมถึง2กองกลางระดับทีมชาติไทยอย่างทางสารัชอยู่เย็นที่เคยมีข่าวกับทางทีมเจลีกญี่ปุ่นมาแล้วและเจ้านิวธิติพันธ์พ่วงจันทร์อดีตกองกลางจอมขยันของโออิตะทริตะในศึกเจลีกของญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งการที่คนเซนส์บอลสูงลิบลิ่วอย่างทางชวัฒน์ ดิรชาติได้เล่นกับนักเตะระดับอ๋องของลีกเหล่านี้ก็ยิ่งส่งเสริมให้เขาเล่นได้เป็นตัวของตนเองมากยิ่งขึ้น เพราะรุ่นพี่แต่ละคนนั้นต่างก็เซนส์บอลสูงกันทั้งนั้นและจะเป็นผลให้เขาตัดสินใจเล่นได้อย่างอิสระเต็มที่ในทุกโอกาสที่ได้รับเลยนะ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ